นี่คืออเล็กซ์ เขาเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ทำงานเข้า เก้าโมงเลิก ห้าโมงเย็น เขาไม่ได้สร้างผลงานที่น่าประทับใจถึง หก หลักต่อปี และเขาสามารถซื้อได้เฉพาะรถ Honda มือสองเท่านั้น แม้ว่าเขาจะฝันถึงบางสิ่งที่ฟุ่มเฟือยกว่านี้มาโดยตลอด และนี่คือเฮนรี่ แต่การออกเสียงชื่อของเขาว่าอองรีจึงจะถูกต้องกว่า เพราะเขาเป็นคนฝรั่งเศส คุณอาจสังเกตเห็นจากเสื้อผ้าของเขาว่า หนึ่ง เขาสวมเสื้อแบบโบราณ และ สอง ค่อนข้างรวย ใช่แล้ว คุณกำลังมองดูพระเจ้าเฮนรี่ที่สองแห่งฝรั่งเศส กษัตริย์ในยุคกลางที่ส่งตรงมาจากศตวรรษที่ สิบหก ผู้ซึ่งสามารถซื้อทุกสิ่งที่เขาต้องการได้ในตอนนั้น และเขาไม่ใช่ผู้หัวโบราณ จริงๆแล้วเขาดูทันสมัยในยุคของเขามาก แน่นอนว่าอเล็กซ์และเฮนรี่ไม่เคยพบกัน และจะไม่มีวันได้พบกันด้วย แล้วพวกเขาก็มาจากช่วงเวลาที่แตกต่างกัน และสถานะของพวกเขาก็ค่อนข้างแตกต่างกันมากเช่นกัน แต่จะเป็นยังไงถ้าฉันบอกคุณว่าอเล็กซ์มีชีวิตที่หรูหรากว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่สองแห่งฝรั่งเศส สิ่งนี้อาจฟังดูไม่น่าเชื่อนัก แต่ใครก็ตามที่ดูวิดีโอนี้มีชีวิตที่หรูหรามากกว่ากษัตริย์ในยุคกลางทั้งนั้น มาดูกันเถอะ รถม้าของราชวงศ์ดูเหมือนโรแมนติก แต่ไม่ว่ารถม้าในยุคกลางจะก้าวหน้าไปแค่ไหน มันก็ไม่มีทางเป็นคู่แข่งที่ดีได้ แม้แต่กับรถที่ขึ้นสนิมและผุพังที่สุดในปัจจุบัน ฉันยังไม่ได้พูดถึงเครื่องปรับอากาศ ระบบเครื่องเสียงรถยนต์ และคุณสมบัติพิเศษอื่นๆอีกนะ แล้วทั้งคุณภาพของถนน และความสะดวกสบายโดยรวมก็มีมากกว่า ระบบการสะเทือนสมัยใหม่ทำงานได้อย่างมหัศจรรย์ และถึงแม้ว่าจะมีหลักฐานว่าห้องโดยสารรถม้าหลายคันในสมัยนั้นมีระบบการสะเทือน แต่ก็ยังไม่สามารถเทียบได้กับสิ่งที่เรามีในปัจจุบัน ข้อถัดไปในรายการก็ค่อนข้างชัดเจน นั่นคือยา ใช่ ประกันในปัจจุบันมีราคาค่อนข้างแพง และบางครั้งการถอนฟันก็ถูกกว่าการรักษา แต่อย่างน้อยคุณจะไม่ต้องรับการรักษาด้วยความช่วยเหลือของสมุนไพร สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ แต่บางครั้งเราก็ต้องการสิ่งที่ล้ำหน้ากว่านี้ ฉันหมายถึงอาการปวดหัวมีแนวโน้มที่จะหายไปได้ด้วยการใช้ยาที่เรามีในช่วงฉุกเฉินที่บ้านมากกว่าความช่วยเหลือของสมุนไพรที่มีกลิ่นหอม ในยุคกลาง หมอยาใช้ดอกกุหลาบ ลาเวนเดอร์ เซจ และหญ้าแห้ง เพื่อช่วยแก้อาการปวดหัว และหากมีอะไรร้ายแรงกว่านี้เกิดขึ้นกับใครก็ตามในวันนี้ พวกเขาจะได้พบกับคนที่มีปริญญาจริงๆ ไม่ใช่หมอผี ใช่ นั่นเป็นเรื่องปกติสุดๆในยุคกลางเลย โอเค เรื่องเศร้าพอแค่นี้ก่อน อีกอย่างมีเรื่องเจ๋งๆเกิดขึ้นตอนนี้ อเล็กซ์เพิ่งพบกับผู้หญิงคนหนึ่งในแอปหาคู่ แล้ววันนี้เป็นเดทแรกของพวกเขา พระเจ้าเฮนรี่ที่สองแห่งฝรั่งเศสคงจะอิจฉาสุดขีด ถ้าพระองค์รู้ว่าสิ่งนี้เป็นไปได้ เขาแต่งงานเมื่ออายุ สิบสี่ ปี และภรรยาของเขาก็มาจากครอบครัวที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูสุดๆในตระกูลเมดิชี เฮนรี่ไม่สามารถเลือกสาวชาวนาที่เขาชอบได้ เชื้อพระวงศ์ควรจะต้องแต่งงานอย่างชาญฉลาด โดยคำนึงถึงข้อได้เปรียบทางการเงินและการเมืองทั้งหมด ดูเหมือนในแง่ของความรัก อเล็กซ์จากศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้รับชัยชนะ แต่ในแง่ของความมั่งคั่งก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ชนะคือเฮนรี่ คุณเคยได้ยินคำว่ากินดอกเบี้ยหรือไม่ ในปัจจุบันนี้ถือเป็นเรื่องปกติ แต่ค่อนข้างเป็นสิ่งต้องห้ามในยุคกลาง โดยพื้นฐานแล้ว การกินดอกเบี้ยคือการที่ใครบางคนทำเงินจากเงิน หรือที่เรียกว่าการคิดดอกเบี้ย การให้ดอกเบี้ยถูกห้ามเนื่องจากปัญหาทางศาสนาในเมืองยุคกลางหลายแห่ง แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็ยังไม่สามารถไปขอสินเชื่อจากธนาคารได้ แต่เช่นเคย บางคนหาทางออกได้ ดังนั้นจึงมีเงินกู้ในทางเทคนิค วิธีที่ง่ายที่สุดคือการออกพันธบัตรผูกพันมูลค่า ยี่สิบ ดอลลาร์ ในขณะที่ผู้ยืมจะได้รับเพียง สิบห้า ดอลลาร์เท่านั้น เอาล่ะ ไม่มีการกล่าวถึงดอกเบี้ยในเอกสาร แต่ถึงอย่างนั้น ผู้ยืมได้รับเงิน และผู้ให้ยืมก็ได้รับดอกเบี้ย ดังนั้นอเล็กซ์จะมีปัญหากับบัตรเครดิตของเขาในยุคกลาง ส่วนเฮนรี่ไม่ต้องการบัตรเครดิต เขามีเงินเต็มจำนวนแล้ว เอาล่ะ แล้วเรื่องเงินอื่นๆล่ะ วันนี้เราสามารถส่งและรับเงินได้ทันทีถึงใครและจากใครก็ได้ ต้องขอบคุณอินเทอร์เน็ตผู้ทรงอำนาจ แต่ว่าในยุคกลาง สิ่งต่างๆค่อนข้างซับซ้อน ดังนั้นเจ้าชายน้อยจึงไม่สามารถส่งข้อความหากษัตริย์ผู้เป็นบิดาของเขาได้ เขาจึงส่งเงินจำนวนหนึ่งไปให้ลูกชายเพื่อเป็นค่าเหล้า การโอนเงินที่เกือบจะเร็วครั้งแรกเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เนื่องจากการประดิษฐ์โทรเลขและ Western Union อ่า ส่วนร้านเหล้า อาหารและเรื่องทั่วไป เชื่อฉันเถอะ ภาพวาดที่แสดงถึงงานเลี้ยงอันน่าเหลือเชื่อบางครั้งก็เกินจริง ก่อนที่ Photoshop และโปรแกรมแก้ไขอื่นๆจะปรากฏขึ้น ศิลปินเหล่านั้นคือผู้ที่รีทัชภาพวาดเอง ฉันหมายถึงว่าใครๆก็อยากดูดีแม้กระทั่งอาหาร กลับไปที่เรื่องมื้ออาหาร หากคุณชอบเครื่องเทศ คุณจะรู้ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการหาซื้อตามร้านสะดวกซื้อที่ใกล้ที่สุดและไม่แพงมากนัก แต่ย้อนกลับไปในยุคกลาง สินค้าเหล่านี้มีราคาแพงและขนส่งได้ยาก ซึ่งมีแต่ขุนนางผู้มีเกียรติที่สุดเท่านั้นที่สามารถหาซื้อได้ แน่นอนว่ากษัตริย์สามารถเข้าถึงสิ่งเหล่านั้นได้ทั้งหมด แต่คุณรู้ไหม ถ้าพวกเขาเห็นแผนกเครื่องเทศในซูเปอร์มาร์เก็ตทุกวันนี้ พวกเขาจะคิดว่าเป็นการใช้เวทมนต์ อย่างไรก็ตาม ในราชสำนักก็มีแผนกพิเศษที่เรียกว่าแผนกเครื่องเทศ และเดาได้ไม่ยากเลยว่า แผนกนี้อุทิศพื้นที่ให้แก่เครื่องเทศโดยเฉพาะ สำหรับอาหารจานหลัก กษัตริย์ยุคกลางมักจะกินเนื้อสัตว์ป่า และพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกมากนัก มาดูเมนูทั่วไปของพระราชากันดีกว่า ก่อนอื่นบนโต๊ะของกษัตริย์มีไก่ยัดไส้ กวางหนึ่งในสี่และเนื้อซี่โครงลูกวัว
Mmm, yummy.
เคลือบซอสขนาดพอเหมาะ ต่อไปเป็นพายเนื้อขนาดใหญ่ที่ประดับด้วยพายขนาดเล็ก ทั้งหมดนี้จะประกอบกันเป็นมงกุฎ ส่วนของหวานก็มีเยลลี่ ครีม ชีส และสตรอเบอรี่ตุ๋นในน้ำกุหลาบ นั่นอาจจะฟังดูแปลก แต่จำไว้ว่าถึงยังไงก็ไม่มีทางเลือกมากนัก อาหารขึ้นอยู่กับภูมิภาคที่กษัตริย์อาศัยอยู่เป็นอย่างมาก นอกจากนี้เขายังไม่สามารถรับโทรศัพท์และสั่งซูชิมาส่งได้ เฮ้ย คุณทำงานอะไรหรอ อย่างไรก็ตามไม่ว่าเราจะทำอะไร ในกรณีส่วนใหญ่ คนสมัยใหม่มักมีอิสระในการเลือกอาชีพของตนเอง อย่างน้อยในทางเทคนิคเราก็สามารถทำได้ แต่กษัตริย์ในยุคกลางไม่มีทางเลือกเช่นนั้น เขามีหน้าที่ของเชื้อพระวงศ์ กฎหมายใหม่ ใช่แล้ว กษัตริย์อาจจะไม่จำเป็นต้องสร้างมันขึ้นมาเอง แต่เขาจำเป็นต้องอนุมัติแนวคิดใหม่ๆ และนำไปปฏิบัติเพื่อปกป้องอาณาจักรจากศัตรู แน่นอน และฉันก็เดาว่ามันต้องเหนื่อยมาก ฉันหมายถึง แม้แต่อเล็กซ์ก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่ายกับงานเข้าเก้าโมงเลิกห้าโมงของเขา แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่จำเป็นต้องวางแผนกลยุทธ์การป้องกันใดๆ และไม่ใช่ว่าผู้คนหลายล้านคนในราชอาณาจักรต้องพึ่งพาเขา และอย่าลืมว่ากษัตริย์คือผู้ที่จะต้องเจรจากับเอกอัครราชทูตต่างประเทศ วางรากฐานความสัมพันธ์ใหม่ และบางครั้งก็ต้องหยุดความสัมพันธ์เหล่านั้นด้วย ฟังดูเหมือนว่ามีความรับผิดชอบมากมายเลยทีเดียว แต่ถึงแม้ว่าประเด็นทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำให้คุณเชื่อว่าคุณมีวิถีชีวิตหรูหรามากกว่ากษัตริย์ในยุคกลาง และคุณยังคงอยากเป็นหนึ่งในพวกเขาแล้วก็ นี่คือคำแนะนำบางส่วนสำหรับคุณเพื่อเป็นกษัตริย์ที่ดี เผื่อไว้ในกรณีที่นักวิทยาศาสตร์อาจสามารถประดิษฐ์ Time Machine ได้ ข้อที่หนึ่ง จงเป็นผู้นำที่โดดเด่น กษัตริย์ที่แท้จริงควรรู้วิธีแสดงความแข็งแกร่งและอำนาจ ไม่มีใครสนใจหรอกว่าคุณมีบุคลิกแบบไหน คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหน หรืออย่างน้อยก็เสแสร้งนิดนึง ข้อที่สอง จงเป็นผู้ปกป้อง มีคนจำนวนมากในอาณาจักรของคุณที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ พวกเขาอาจต้องการมาเข้าเฝ้าคุณ และคุณต้องเอาใจใส่ คอยช่วยเหลือและมีน้ำใจ ความมีน้ำใจเป็นคุณลักษณะหนึ่งของกษัตริย์ที่แท้จริง เมื่อถึงจุดหนึ่งคุณอาจดูคล้ายๆนักบำบัด แต่การออกว่าราชการก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญของราชา ข้อที่สาม จงฉลาดในการเลือกคนรอบข้าง พระราชกรณียกิจนั้นยาก และแทบไม่มีใครสามารถปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งหมดได้ด้วยตนเอง ดังนั้นคุณจะต้องมีคนให้มอบหมายหน้าที่ของคุณให้ เช่น คุณไม่สามารถควบคุมได้ว่าจะเก็บภาษีครบทั้งหมด และข้อพิพาททั้งหมดได้รับการแก้ไขอย่างเป็นธรรม แต่จงระวังไว้ ไม่ใช่ว่าตัวแทนที่เชื่อถือได้ทุกคนจะน่าเชื่อถือขนาดนั้น บางคนอาจต้องการวางยาพิษคุณด้วยซ้ำ เช่นเดียวกับกษัตริย์จอห์นที่มีข่าวลือว่าถูกนักบวชวางยาพิษ แม้ว่าบันทึกอย่างเป็นทางการจะอ้างว่าพระองค์สิ้นพระชนม์เพราะความตะกละตะกลามก็ตาม แต่เวอร์ชันอย่างเป็นทางการก็ดูเป็นไปได้นะ เพราะคุณรู้เมนูของราชาในยุคกลางแล้วนี่ อเล็กซ์ คุณยังอยากเป็นกษัตริย์อยู่อีกไหม?